โยดิโอครับวันนี้เราอยู่กับ Anime Final Quest อีกแล้วนะครับนะก็นี้ครับผมจะมารีวิวในส่วนของอาวุธใหม่นะที่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือ เอ็กคานอเองครับ ล่อไปทั้งหมดเลยทุกคนแม่งล่อไป lucky spin ผมอะล่อไป60อะกว่าจะออก เอาล่ะนี่ฮะก็รูปร่างประมาณนี้เลยทุกคนเอ็กคานอนะส่งโค้ดนะครับอยู่ตามนี้เลยด้านขวาเลยนะครับเหมือนเดิม เอาละไปครับเรามารีวิวเอ็กคานอดีกว่านะครับส่วนเอ็กคานอนะครับเป็นอาวุธระดับ mythic นะอัปเดตนี้นะครับมีอัปเดตอย่างเดียวเนอะคืออาวุธเอ็กคานอนี่ครับจะอยู่ในส่วนของ mythic เนอะ เนี่ยตรงนี้เลย นี่ ถ้า lucky spin 2.5% นะอันนี้ 0.5 เนอะเนี่ยล่อทั้งหมดเลยทุกคน ล่อแล้ว spin หมดเลย เอาล่ะก็ buff ที่ผมใช้ตอนนี้นะจะเป็นนี้นะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เราจะทำให้ damage มันแรงสุดๆเลยกันนะ เฮ้ยอันนี้ คูณ2 damage ใช่ไหมอ่ะอันนี้ไป ไปครับมาเดี๋ยวดูนะ เอาละทุกคนครับเข้าที่เกมร้อยนะในเวล9แล้วจะเวล10แล้วนะครับเดี๋ยวฉันตีให้ดูนะก็ skill แรกนะทุกคนนะครับมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยคุยเอาซันนะ บึ้ม damage เขาเนี่ยแรงใช้ได้นะอันนี้แรงอยู่นะ แล้วก็เหมือนว่า skill เนี้ยมันจะ cooldown เร็วเนอะเขานั่ง ไม่รู้ว่าเร็วกว่าซูนะเปล่านะครับนะเอาละต่อไป skill 2อ่ะเป็น Solar Slash นะครับ1 2แล้วก็ทุบอีกทีนะครับนี่ damage แรงนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูใหม่กันนะ skill 3อ่ะ Explosion ปึ้ม อันนี้ damage เบามากทุกคนเบากว่า skill แรกอ่ะงงมากเลยทำไมเบา ต่อไปนะเดี๋ยวให้ดู ultimate skill 2นะครับท่านเมื่อกี้เห็นนะมาสร้าง damage มา3ฮิตเนอะ hit แรก170 hit 2 170 hit 3เป็นเขาเรียกว่าไงนะ400กว่านะครับ โดยนี้ผมเอาเป็น M1 มานะครับ power นะ M1 นะไม่มีอื่นละเอาละดู G นะทุกคนเดี๋ยวดูนี่กัน1 2 3ประมาณนี้ฮะ ต่อไปกด G หน่อยทุกคน ท่าสุดเบียวตำนาน นี่ไง ขวานเทพดิต้าฟันไปนะฟึบ damage 80รัวๆเหรอ Damage 80รัวๆประมาณไม่ นานเท่าทูนะแต่แรงว่ะเหมือนจะแรงกว่านะ80รัวๆเอามาตายเลยดีกว่า เฮ้ยโอเคแรงแรงแรงถือว่าแรงถือว่าแรง ใช้ได้ทุกคนเอ็กคานอเนอะ ใช้ได้ใช้ได้ นึกว่าเบากว่าทูนะแรงกว่าทุกคนแรงกว่ามากด้วยนะครับจาก ulti นะ เหมือนจะแรงแค่ ulti อะดูทรง นะ skill อื่นไม่ค่อยแรงนะครับสำหรับซูนะนะเอ้ยสำหรับเอ็กคานอ